สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ในเช้าวันนี้ วันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2025 ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา พระเยซูได้เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม และพระองค์ก็ทำพันธกิจในตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ในวันจันทร์พระองค์ได้เสด็จไปที่วิหาร และทรงชำระพระวิหาร ในวันอังคารพระองค์ก็ได้ทรงสั่งสอน แล้วก็ได้พูดคุยโต้ตอบกับผู้นำทางศาสนา ในวันพุธนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่ยูดาสเองก็ได้วางแผนที่จะทรยศพระเยซู ในวันพฤหัสพระเยซูก็อยู่กับสาวกที่ห้องชั้นบน แล้วก็ได้หักขนมปัง ได้ทำพิธีระลึกถึงพระองค์ สอนให้พวกเขาที่จะทำตามพิธีมหาสนิทนั้น และกลางคืน พระเยซูก็ได้ไปอธิษฐานที่สวนเกเสมาเน และพระองค์ก็ถูกจับ ในวันศุกร์แต่เช้า พระองค์ก็ได้ถูกไต่สวน ได้ถูกทรมาน แล้วก็ถูกตรึงที่กางเขน แล้วก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และนำศพมาไว้ในอุโมงค์ ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 27 ข้อที่ 45 ถึงข้อที่ 54 ได้กล่าวถึงตอนนี้บอกว่า แล้วก็บังเกิดมืดมัวทั่วแผ่นดิน ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันจนถึงบ่าย 3 โมง ครั้นประมาณบ่าย 3 โมง พระเยซูทรงร้องเสียงดังว่า เอลี เอลี ลามาสบักธานี แปลว่าพระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย บางคนที่ยืนอยู่ที่นั่น เมื่อได้ยินก็พูดว่า คนนี้เรียกเอลียา ในทันใดนั้น คนหนึ่งในพวกเขาวิ่งไปเอาฟองน้ำชุบเหล้าองุ่นเปรี้ยว เสียบปลายไม้อ้อ ส่งให้พระองค์เสวย แต่คนอื่นร้องว่า อย่าเพิ่งก่อน ให้เราคอยดูสิว่า เอลียาจะมาช่วยเขาให้รอดหรือไม่ ฝ่ายพระเยซูร้องเสียงดังอีกครั้งหนึ่ง แล้วสิ้นพระชนม์ และดูเถิด ม่านในวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง แผ่นดินก็ไหว ศิลาก็แตกออกจากกัน อุโมงค์ฝังศพก็เปิดออก ศพของธรรมิกชนหลายคนที่ล่วงหลับไปแล้วได้เป็นขึ้นมา และเมื่อพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้ว เขาทั้งหลายก็ออกจากอุโมงค์ พากันเข้าไปในนครบริสุทธิ์ ปรากฏแก่คนเป็นอันมาก ส่วนนายร้อยและทหารที่เฝ้าพระศพพระเยซูอยู่ด้วยกัน เมื่อได้เห็นแผ่นดินไหว และการทั้งปวงซึ่งบังเกิดขึ้นนั้น ก็พากันครั่นคร้ามยิ่งนัก จึงพูดกันว่า แท้จริง ท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า ในวันศุกร์ก่อนที่พระเยซูจะฟื้นคืนพระชนม์ในวันอาทิตย์นะคะ เราจะเรียกวันนี้ว่าวัน ศุกร์ประเสริฐหรือภาษาอังกฤษว่า Good Friday จะบอกว่าดูเหมือนว่าในวันนี้วันที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนนั้น ก็เหมือนน่าจะเป็นวันที่น่าเศร้า เพราะว่าเป็นความทนทุกข์ เป็นความ ยากลำบากถึงชีวิตของพระองค์ที่ทรงสิ้นพระชนม์ ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ย้อนแย้ง แต่ว่าไม่ใช่เลย เพราะว่า สิ่งที่ พระเยซูได้ทรงกระทำนั้น มีคุณค่าและมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์เราทุกคน เพราะว่า พระเจ้าได้ทรงเปิดทางแห่งความรอดให้กับมนุษย์เรา นั่นคือการที่พระองค์ได้ทรงยอมตายเพื่อรับโทษบาปแทนเรา ในพระคัมภีร์โรมบทที่ 5 ข้อที่ 8 บอกว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา และ การที่เรา ได้มีพระเยซูคริสต์ที่ทรงยอมตายบนไม้กางเขนนั้น คือทำให้เราได้คืนดีกับพระเจ้า ซึ่งไม้กางเขนนั้นไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ แต่เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะเหนือความบาปและความตาย เพราะฉะนั้นในวันศุกร์ประเสริฐหรือ Good Friday วันที่ความรักของพระเจ้าถูกเปิดเผยอย่างเต็มที่ จริงๆพระเยซูไม่ได้ตาย เพราะอำนาจของมนุษย์ที่ทำให้พระองค์ตาย แต่ว่าพระเยซูได้เต็มใจที่จะยอมตายเพื่อให้เราทั้งหลายได้มีชีวิตนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูทรงเสียสละด้วยการสำแดงความรักของพระองค์ เพื่อเรา ถึงชีวิต เราได้เสียสละอะไรเพื่อที่จะตอบสนองความรักของพระองค์บ้าง ทุกครั้งที่เรามองที่ไม้กางเขน เราได้มองเห็นว่ามันเป็นเพียงสัญลักษณ์หรือว่ามันเป็นพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ในพระคัมภีร์ตอนที่เราได้อ่านไป เป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นถึงการที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์นั้น ตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงบ่ายสามที่พระองค์ได้ทรง ทุกข์ทรมานอย่างมากมาย และการถูกตรึงของพระองค์นั้น ที่ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อเราทั้งหลาย มีความหมายอย่างไรสำหรับเรา ในขณะที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวถึงว่า การทรงสิ้นพระชนม์ของพระองค์นั้นมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ การที่ม่านในพระวิหารขาดออก สองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง ซึ่ง ม่านตรงนี้เป็นม่านที่กั้นระหว่าง วิสุทธิสถานกับอภิสุทธิสถาน คือ ม่านที่กั้น สถานที่บริสุทธิ์ที่สุดที่มหาปุโรหิตที่จะเข้าไปได้ปีละครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่ม่านขาดออกตรงนี้ พระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำก็คือ เป็นการที่หนทางของมนุษย์เราที่ไปสู่พระเจ้านั้นได้เปิดออกแล้ว มนุษย์เราทุกคนเข้าหาพระเจ้าได้โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ และได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว เหตุการณ์ธรรมชาติเหล่านี้ก็ตอบสนองถึงการทรงสิ้นพระชนม์ของพระองค์ และการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ก็ทำให้เราทั้งหลายได้ไปหาพระเจ้าได้แล้ว และการฟื้นคืนของคนธรรมิกชนทั้งหลายในพระพันธสัญญาเดิมที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว ก็ให้เราเห็นภาพล่วงหน้าของชัยชนะเหนือความตาย เพราะฉะนั้นในวันที่เราระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ในวันศุกร์ประเสริฐนี้ เป็นวันที่มีความหมายพิเศษอย่างไรสำหรับเรา เป็นวันที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสที่จะขอบพระคุณพระองค์ในความรักอันยิ่งใหญ่ ขณะที่เรายังเป็นศัตรูกับพระองค์ พระองค์ก็ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา นี่เป็นความรักที่ไม่มีใครที่จะมีความรักที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้แล้ว จึงเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ และเราทั้งหลายจะตอบสนองพระองค์อย่างไรในความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เช่นนี้นะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ในพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ที่เราได้ใช้เวลาที่จะใคร่ครวญถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ และขอบพระคุณและพร้อมที่จะตอบสนองถึงความรักของพระองค์ ด้วยการที่เรายินดีที่จะเสียสละเวลาของเราเสียสละชีวิตของเราเสียสละสิ่งที่เรามีเพื่อที่จะตอบสนองถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงใช้เรา ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราได้เข้าใจความหมายนี้ และให้เราตอบสนองพระองค์ตลอดชีวิตของเราด้วย ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ร่วมกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน